สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครองที่เคารพครับ วันนี้ผมถือโอกาสมาเดินออกกำลังกายเพื่อที่จะสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองครับ ในภาวะที่ บ้านเมืองของเราเนี่ย กำลังมีแต่เรื่องเดียวครับ คือเรื่องของ ไข้หวัดโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย ไม่ว่าจะเปิดดูช่องไหน ไม่ว่าจะดูรายการอะไรตอนนี้เนี่ยมี breaking news บ้างมีข่าวด่วนบ้างอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ มันเครียดแหละครับ มันเครียด ทำไม เราถึงไม่มาจัดการความเครียดของเราด้วยตัวเองเสีย ผมก็ยังคิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันว่า ผมควรจะทำยังไงดี ที่จะให้ตัวเองเนี่ยไม่เครียดไม่ติดตามข่าวสาร ไอ้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่ตลอดเวลาเหมือนในขณะนี้ ก็พยายามแต่ แต่มันก็อดที่จะ คิดถึงไม่ได้ว่า ถ้าเราเป็นนะเราจะทำยังไง ผมเนี่ยเป็นคนที่อ่อนแอมาก เพราะว่าผมเป็น คนซึ่งเป็นโรคภูมิแพ้ครับ โรคภูมิแพ้นี่อันตรายมากและอายุผมก็เยอะแล้วด้วยนะ ถ้าเกิดว่าผม ติดเชื้อโรคนี้เข้าไปเนี่ย ผมว่าผมก็มีสิทธิ์ที่จะหนักกว่าคนอื่น แต่ผมไม่รู้ครับว่าตอนนี้ผมติดหรือไม่ติด เพราะผมเนี่ย ทั้งไอทั้งจาม เป็นหวัดคัดจมูกมาตลอดชีวิตแล้ว ร่างกายของผมมันคงจะคุ้นเคยและเคยชินกับโรคนี้มาแล้วนะฮะ ผมคิดอย่างนั้นว่าโรคนี้เนี่ย มันก็คงเป็นโรคหวัดธรรมดาโรคหนึ่ง แต่ว่า มันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเนี่ย ภูมิคุ้มกันโรคของเราเนี่ยไม่ค่อยดี หรือในช่วงนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เราเนี่ยเกิดอันตรายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า มันทำให้เรากลัวก็คือการสร้างข่าวในแต่ละวัน ทุกวันจะมีข่าวออกมาทุกวันจะมี fake news อะไรต่างๆ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เห็นว่า โรคนี้มันมันจะต้องใส่หน้ากากครับ มันต้องสวมหน้ากาก ไม่สวมหน้ากากไม่ได้ ดังนั้นปัญหาเรื่องของหน้ากากเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นไม่มีวันจบสิ้นเพราะ คนไทยเนี่ย เกือบแปดสิบล้านคน แล้วหน้ากากของเราเนี่ยผลิตได้ในแต่ละวันเนี่ยก็ ฟังข่าวดูแล้วก็ประมาณล้านกว่าแผ่นแค่นั้นเอง ดังนั้น demand กับ supply เนี่ยมันไม่เข้ากัน ผลิตได้น้อยแต่คนต้องการเยอะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แล้วยิ่งการบริหารจัดการของ ผู้ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำบริหารจัดการยังไงแต่ว่า ตรงนี้ผมเชื่อว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะ แต่ด้วยความที่คนไทยในขณะนี้เนี่ย ที่ฝรั่งเขาบอกว่าอย่า panic ก็คืออย่าตื่นเต้นจนกระทั่งว่าคุ้ม คือไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ทำให้ตัวตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกตื่นตระหนกไปหมดเนี่ย มันก็เลยทำให้ วิกฤตอันนี้มันก็ยิ่งดูแล้วมันน่ากลัวยิ่งขึ้น ผมเนี่ยมีหน้ากากผ้าอยู่เพียงแค่อันเดียว ที่จะใช้ ผมดูว่าสถานที่ไหนเนี่ยผมควรจะใส่หน้ากาก เพราะผมไม่ได้เป็นโรคนี้และผมก็ไม่ได้ ไอหรือจามในขณะที่ผมเดินไปหรือไปในสถานที่ต่างๆแต่ถ้าผมไอหรือจาม ผมก็จะพยายามที่จะพักผ่อนอยู่ที่บ้าน และผมก็จะดูแลตัวเองที่จะให้ โรคนี้มันหายไปให้เร็วที่สุด และที่สำคัญผมจะไม่พยายามไปแพร่เชื้อให้คนอื่น ถ้าทุกคนมีความคิดว่า เราจะช่วยดูแลกัน เราจะไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน จากสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของ ไข้หวัด โควิด สิบเก้า นั่นเนี่ยครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมเชื่อว่ามัน มันเป็นสิ่งซึ่งเป็นธรรมดา แต่เราพยายามทำให้มันเห็นว่ามันเป็นสิ่งอันตราย และมันก็อันตรายจริงๆครับ ถ้าเราไม่ช่วยป้องกัน เหมือนกับไข้หวัดใหญ่นะฮะเป็นแล้วเนี่ยอาจตายได้ด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรง โลกของเราเนี่ยเผชิญด้วยโรคระบาดเหล่านี้มาหลายครั้งแล้ว ในชีวิตผมเนี่ย ตั้งแต่ ซาร์ตั้งแต่เมอร์ส โรคระบาดเหล่านี้ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอด นะ ดังนั้นเราก็ผ่านวิกฤตนั้นมาได้ เอ๊ะทำไมในช่วงนี้เนี่ย ทำไมเราถึงผ่านวิกฤตนี้ไปไม่ได้ ผมมั่นใจว่าทุกคนต้องต้องทำได้ เรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ติดก็ติดด้วยกันเป็นก็เป็นด้วยกัน ถ้าดูสถิติของประเทศไทยแล้วเนี่ยในขณะนี้เนี่ย มียอดของผู้ติดเชื้อเนี่ยร้อยกว่าคน แต่มันหายครับ มันหายแล้วนอนโรงพยาบาลไม่ถึงครึ่ง ที่ตายเนี่ยก็คือมันอาการหนักจริงๆแล้วเขาก็มีโรคอย่างอื่นอยู่ด้วยเนี่ย งั้นถ้าดูแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า เราจะช่วยกันยังไงล่ะครับ ที่จะไม่ให้โรคนี้ มันแพร่ไปจากเรา เราเป็นแล้วเนี่ยเราควรจะทำตัวยังไง เขาก็พยายามแนะนำอยู่ตลอดเวลา เราควรทำยังไงสามัญสำนึกและความรู้สึกรับผิดชอบตรงนี้ครับที่มันสร้างยากจริงๆผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยผมพยายามที่จะสร้างเด็กให้มีความรู้สึกรับผิดชอบ และจิตสำนึกตรงนี้ให้เกิดขึ้นในการดูแลคนอื่น ที่เขาเรียกว่าจิตสาธารณะเนี่ยมันทำยากจริงๆครับ มันยากมากๆขนาดเด็กตัวเล็กๆเด็กประถมเด็กอนุบาลเนี่ยยังทำไม่ได้เลย และนับภาษาอะไรครับผมผมคิดว่ารัฐบาลก็เหนื่อยอะ เพราะว่าการที่จะทำให้คนไทยซึ่งมีความหลากหลายทางการเลี้ยงดูมาหลากหลายทาง ความคิด มามีความรู้สึกที่จะร่วมมือร่วมใจกัน และก็มีส่วนหนึ่งก็ คิดว่ามันก็ไม่ใช่พวกของเรา ตรงนี้ที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อเราคิดว่ามันไม่ใช่พวกแล้วเนี่ย อันตรายที่สุดเลยครับ ก็คือพยายามที่จะบอกว่าเอาคนโน้นเป็นพวกเขาก็จัดการไป อันนี้คือพวกเราเราก็จัดการกัน ความสามัคคีตรงนี้ครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ประเทศของเรา ก้าวพ้นในส่วนของ โรคระบาด covid สิบเก้า นี้ไปได้ ผมหวังนะ ผมเชื่อ วันนี้ ผมก็ดูแลตัวเอง ผมรักตัวเองครับ นอกจากผมรักตัวเองแล้ว ผมยังรักประเทศชาติ ผมยังรักทุกคนที่เป็นเพื่อนผม ที่เป็นคนไทยและเป็นคนเป็นชาวโลก ดังนั้น ผมต้องทำหน้าที่ของผมคือทำร่างกายของผมให้แข็งแรง มีอะไร ที่ผม จะสามารถทำได้ ผมก็จะทำ มีอะไรที่ผมคิดว่าผมทำแล้วเนี่ย จะเป็นปัญหาคนอื่น จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ผมก็จะไม่ทำ ดังนั้นผมฝาก เด็กๆ ลูกๆ ชาวอนุบาลสงขลาทุกคน ท่านผู้ปกครองอนุบาลสงขลาทุกคน ประชาชนชาวสงขลา และก็ทั่วประเทศ เรามาช่วยกัน สร้างจิตสำนึกให้เกิดขึ้นในตัวเรา ผมเคยให้คำจำกัดความให้กับเด็กๆว่าคนดี ไม่ต้องแปลให้มันยากครับ คนดี แปลว่าคือผู้ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้ว เราเป็นคนดีครับ สั้นๆ ผมหวังว่าเราคงผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ผมขออนุญาตออกกำลังกายเพื่อร่างกายแข็งแรงก่อนนะครับ ครับโชคดีทุกคนครับ